สวัสดีเพื่อนๆชาว honkaistarrail ทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับการอัปเดต patch ตู้กาชาใหม่ นี่ครับผม ตัวที่หลายๆคนกำลังตั้งตารออยู่ Luocha นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ต้องการเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 1773 หวังว่าจะพอนะ ถ้าเกิดตรงนี้พอแล้วผมได้ Luocha โดยที่เพชรยังเหลืออยู่เยอะผมจะไปเปิดตัวของไลโคนต่อ แต่ถ้ามันได้แล้วมันพอดีตัว เราก็จะไม่เปิดต่อ แต่ถ้าเกิดมันหลุด rate หมายความว่าเพชรตรงนี้แม่งจะไม่พอ ผมอาจจะต้องเติมเพิ่มไปอีกหน่อยนึงเพื่อที่จะให้ได้ผมอยากได้มากตัวนี้ เขาเป็นหลัวของใครหลายๆคนนั่นแหละ ซึ่งถ้าดูจากประวัติ ผมเพิ่งจะได้น้องซิลเวอร์วูฟไป <laughs> ตอนนี้ไม่มีการันตี ตอนนี้คือ 50-50 ซึ่งผมอยากได้ ผมต้องการมาก ถ้างั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปกันเลยครับผม เปิด 10 ครั้งที่ 1 อันนี้ก็เหมือน แทบจะเหมือนเริ่มใหม่เลย โอเค ตอนนี้มีอยู่ 5 ปุ๊บ 15 ครับ ลุย Luocha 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 จริงๆ ถ้ามันไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่แปลกใจ เพราะว่า ไม่แปลกใจ แต่ผมอยากได้ รู้สึกจะมี4ดาวตัวใหม่นี่ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ นี่ไง โอเค โอเค ก็ได้อยู่ ไม่เลวร้าย ไม่ย่ำแย่แล้วกัน ก็ยัง โอเคอยู่อะ 25 ต่อเลยครับ ได้เหอะ ขอร้อง ได้เหอะ อยากได้ว่ะ ไม่แปลกใจครับ พี่จะไม่ drop อะไรอื่นให้ผมจริงๆเหรอครับ แหม 25 35 ครับ จัดไป เฮ้ย ออกมาเหอะ เร็วๆ ทอง ทอง อย่าได้ดึงทองแล้ว เร็ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เอ้า ลืมเฉย ช่างมันครับ 25 35 ไหม 4 35 หรือ 45 อันนี้ ลืมไปแล้ว 35 หรือ 45 ไม่รู้ครับ จัดไป ทำไมมีแวว ว่าจะ เฮ้ยไม่เอาน่ะ ไม่มี ไม่มี เมื่อกี้35หรือ45อันนี้45หรือ55จัดไปครับ จัดไป ขอหนึ่งทอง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 เร็วหนึ่งทองออกมาปุ๊บไม่มีเยี่ยม <laughs> ช่างมันไม่นับแล้วไป อันนี้สุดท้ายแล้วปะเนี่ย ไม่มีแล้วปะเนี่ยไม่มีให้เปิดต่อแล้วปะเนี่ย เฮ้ย คุณ เฮ้ยแต่เราได้4ดาวเพียบเลย แต่ไม่ต้องการไหมอะ ขอละมา ทองสุดท้ายแล้วเว้ยทอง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 หนึ่งทองหนึ่งทองหนึ่งทอง หนึ่งทองจัดไปมาอ้าว ทำไมทำกันอย่างนี้แล้ว เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นอันนี้ ลบล้างเมื่อผู้สวมใส่โจมตีโดนศัตรูเป้าหมายหากเป้าหมายดังกล่าวไม่ติดสถานะแตกพ่ายจะมีโอกาสพื้นฐาน 60% ที่จะติดสถานะแตกพ่ายโดย defense ของศัตรูเป้าหมายที่ติดสถานะแตกพ่ายจะลดลง 12% เวลา1 turn หมดตัวครับ <laughs> หมดตัว เดี๋ยว มีที่ไหนอีกไหมเนี่ย
5 minutes later.
เฮ้ยทุกคน เพชรเพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้เราได้เปิดต่ออีกครั้งหนึ่งมา รู้สึกอันนี้จะสุดท้ายแล้วไหมชี้ชะตาเราแล้วไหม จัดไปครั้งสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็หมดคำพูดอะ สีทองคือตอนเนี้ยขอให้แม่งออกเป็นทองก่อน สิ่งเดียวที่ต้องการตอนนี้คือให้แม่งออกเป็นสีทอง เพราะมันเหงามากตอนเนี้ยทองหนึ่งทอง หนึ่งทองครับ Luochaครับ Luocha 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 ได้แล้วโว้ย ในที่สุดอะ ได้แล้วโว้ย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 ได้แล้วแต่ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โห อำนาจ แห่งสิ่งที่มองไม่เห็น ไร้คนทำอะไรได้อะทำให้แท็กของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 20% หลังจากที่ผู้สวมใส่ทำการโจมตีทุกครั้งที่โจมตีโดนเป้าหมายที่แตกต่างกัน1ตัวจะฟื้นฟูค่าพลังงาน 3.0 หน่วยโดยการโจมตีแต่ละครั้งจะสามารถฟื้นพลังงานด้วยวิธีนี้ได้สูงสุด3ครั้งหลังจากผู้สวมใส่ใช้ท่าไม้ตายจะทำให้ความเร็วของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น12หน่วยเป็นเวลา1 turn อันนี้ก็ดี เรามีโอกาสได้มากน้อยขนาดไหนครับ โอ้โห โอ้โห ไปวนใหม่ตั้งแต่แรก <laughs> ไปวนใหม่ตั้งแต่แรกเลย เมื่อได้มาแล้วก็ต้องเช็คสินค้าสิครับ เอโดลอน เฮ้ย เรามี3อ๋อใช่ มี3ได้3ตัว เมื่อได้มาแล้วก็อัพเลยครับ รูทวิวิ่ง วิวิ่ง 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 วิ่งวิ่ง เท่ครับวิ่ง วิ่งขึ้นอ้าวไม่พอ ไม่ใช่อุปสรรคอยู่แล้วครับ
対処法を考えよう。
律令がごとく。
รับไป ตึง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  โอ้
好敵手に出会った。陛下に慈悲。
ฟันไว้ก่อน
うっとうしいわね。いい？
อืม
あの世に送ってやる。
เออ ได้อีกครั้ง เออยิงเบสิกไป ตั้ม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  ยังไงล่ะครับตั้ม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 โอ้โห 6,000แค่6,400คุณ
私が怖いの？
ไม่ได้ปั้น
機を逃した
ดูก็รู้ว่ารักตัวเดียว <laughs> รับนี่ไป
内定そこへ。
เออ ตุ้ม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 
私に続く。陛下に慈悲なし。
ตายซะ เฮ้ยยังไม่ตาย ตายยังไม่ตายอีกอันเนี้ยตายแล้วเออ ดูก็รู้ว่ารักตัวเดียว สานต่อให้จบ เยี่ยม70 Luocha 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 จะได้ลองใช้จริงไหมนะ เฮ้ยกดจนเมื่อยนิ้วแล้วเนี่ย เออ คิดว่าใช้อันนี้แหละ ใช้เพราะเขาเป็นรูป Luocha ครับ ไม่ใช่ เพราะมันดีหรืออะไรครับใช้เพราะเขาเป็นรูป Luocha แค่นั้นเลยครับ ไร้คนประจำตัวผมไม่คาดหวังว่าผมจะมีอยู่แล้ว ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่า ผมหมดตัวแล้ว ผมมีปัญญาเปิดแค่นี้ ผมเลยไม่ได้ไปคาดหวังในตัวของไร้คนประจำตัวแล้ว คิดว่าน่าจะทำดีสูงสุดแค่นี้แหละ ตัวของลิลิก ยังไม่มีครับ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้ครับไม่มีครับไม่ต้องคาดหวัง จัด auto ไปก่อน เอ๊ะใช้ damage จินตภาพดีไหมเอ้ยตัวนี้มันเอาไว้ heal นี่ ไปใช้เป็นอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> Luocha พ่อค้าลึกลับจากต่างแดนผู้มีหน้าตาคล้ายกับคนคนนั้น <laughs> คนที่คุณก็รู้ว่าใคร กับกิจกรรมใหม่ ม่านสงครามดวงดาว เดี๋ยวเราไปทดสอบตัวละครกันก่อน เริ่มจาก Luocha ทำการรักษาด้วยอัตโนมัติให้กับฝ่ายเราที่มี SP ต่ำเกินไป เปิดใช้งานเขตแดนรักษาจะทำการฟื้นฟู SP หลังจากฝ่ายเราได้รับการโจมตี ลบเอฟเฟกต์ buff ทั้งหมดของศัตรูใช่ไหม โจมตีเป็นไง โอเค เสียบ แทงเข้าไป จุ๊บ อันนี้
刮目して待とう。
ลองสิ
亡者再臨。
อ๋อ สร้าง damage ได้เหมือนกัน ulti ก็สร้าง damage โอ้โห ชอบเลย เดี๋ยวลองตัวอื่นให้ครบ ธนูใช่ไหม โอเค ทำอะไรได้ หุย หุย วิ่งเร็วมาก ดึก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  ซ้อนหลายๆครั้ง <laughs> ซ้อนหลายๆครั้ง ซ้อนอีก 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 เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อีก <laughs> อันนี้ทำอะไรได้ ตัวเดียวเหรอ โอ้โห เท่ อันนี้ เพิ่ม attack อ๋อ เพิ่ม attack ทั้งทีม ดีงามเลย นี่ไง เฮ้ย เขามีโลงประจำตัว อะไรอยู่ข้างในนั้นกันแน่นะ ไปลองในนี้แล้วกัน เล่นอันนี้ประจำ ลุยครับ เฟื่องฟู เล่นเฟื่องฟู ผ่านง่ายที่สุด และสะดวกสุดด้วย แต่คุณต้องมีเฟื่องฟู โอเค เพิ่งจะพูดไป แม่งไม่ drop เฟื่องฟู ลุย เฟื่องฟูครับ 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 ขอครับ โอเค กด reset ได้กดไปครับ ไม่ต้องไปกักๆไว้หรอกจริงๆอ่ะ เนี่ย เอาเฟื่องฟูมาปุ๊บเนี่ยได้ละ เอาเป็น อันนี้ก่อน เอาชัวร์ก่อน และต่อไปที่เราจะเอาก็คือล้าง ลบล้างสถานะ เปิดเลยครับ ตั้ม จริงๆตอนเนี้ยเรากด auto ไปเลยก็ได้ ไม่มีอะไรแล้ว หลังจากที่เราได้อันเมื่อกี้มา เรากด auto ได้เลย
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
ตอนนี้ตาย ตึม
楽にしてあげ。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
ยังไงเอ่ย ตึ้ม
チャンスだよ。
42,000ครับผม แต่ยังไม่ตาย ให้เอาตัวนี้ครับ ที่เป็นตัวล้าง ลบล้างเอฟเฟกต์ debuff เนี่ย ที่เหลือเราเนี่ย ถ้าเราได้มาอย่างเงี้ย เราสบายแล้ว ที่เหลือเรา
前方に敵がいるわね。
auto เลย เราปล่อย auto เล่นเลยก็ได้ ถ้าได้ครบตรงนี้แล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เนี่ยกด auto ไปเลย แล้วปล่อยให้เกมมันเล่นเอง เราก็นั่งดูไป
生と死、君らに選ぶ余地はない。
นั่งดูไปยาวๆ เนี่ย จังหวะนี้เราจะไปทำอะไรก็ไปทำเลยเนี่ย จะไปเข้าห้องน้ำ จะไปซักผ้า จะไปรีดผ้า <laughs> จะไปทำอะไรก็ทำเลย ปล่อยเกมมันเล่นเอง ล้างออก เนี่ย แล้วพอคาฟก้าเขาจ่าย debuff ใส่เราอ่ะ เดี๋ยวไอตัวของถาดของเราอ่ะ มันจะล้างอัตโนมัติ บวกกับฮิวด้วย ทำให้สบายเลย คือเราเล่นสบาย ไม่ต้องกลัวอะไรเลย สบายกด auto ไปเลยเนี่ย
君らに選ぶ余地はない。
ให้เขาเล่นเองไปเลยเนี่ย เราจะไปไหนก็ไป จะไปซักผ้า ไปล้างจาน จะออกไปซื้อกับข้าว ก็ไปเลย
生と死、君らに選ぶ余地はない。
จบ เห็นไหม
この銀河に
จบแล้ว ง่ายมาก
あらゆる。
มันมี drop ควอนตัมอยู่จริงหรือเปล่าครับ ทำไมผมยังไม่เคยเห็นเลยล่ะ โอเค เสร็จพอดีครบของสัปดาห์นี้ ผมเล่นผ่านหมดทุกโลกแล้วนะ เท่าที่มันจะมีอะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขึ้นเลเวลตัวเองให้เป็น 80 เนี่ย เห็นไหม อย่างที่เห็น เนื่องจาก ผมสบายใจกับตรงนี้อยู่ <laughs> ทรัพยากรน่าจะต้องหาเยอะอะ ถ้าผมจะขึ้นไปอะ จุ๊บปุ๊บ จุ๊บ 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 โอ้โห เท่ เป็นไง เดี๋ยวต้องขอตัวไปหาของให้ Luocha ก่อน <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ